สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะ มาพบครูเคอร์วันอีกแล้วนะคะ วันนี้คือวันศุกร์ที่ 6 นะคะ เดือนสิงหาแล้วนะคะ พุทธศักราช 2564 นักเรียนยังไม่ต้องเบื่อนะคะ เพราะยังไงเราต้องเรียนนะคะ เราต้องเจอกันเดือนนี้แล้วก็เทอมนี้ทั้งเทอมเลยนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เรื่องของการคัดลายมือตัวบรรจง เต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดนักเรียนคะคำว่าตัวบรรจง แสดงว่านักเรียนต้องบรรจงนะคะ จะสวยหรือไม่สวยแต่เรียนต้องบรรจงและตั้งใจนะคะ นักเรียนคะคำว่าคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คือการที่เราเขียนลายมือนะคะ ต้องมี การเขียนลายมือมีหลัก รู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟชัดวัดกะระยะแน่ สระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ย อันนี้คือนะคะเรียนคุณครูยกมานะคะ เป็นอะไรนักเรียน เป็นบทร้อยกรองที่ให้เรียนท่อง ถ้านักเรียนท่องได้ นักเรียนจะรู้เลยว่า วิธีการนะคะการคัดตัวบรรจงนะคะ การคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่ สระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ยนะคะจำไว้นะคะนักเรียนมาดูหลักเกณฑ์นะคะ เวลานักเรียนนะคะ อันนั้นนะคะมันก็เหมือนกับเวลาครูให้นักเรียนมาดูเรื่องของหลักเกณฑ์การคัดลายมือนะคะ ตัวอักษรเป็นไงนักเรียนนะคะ เหมือนกับครูเอาจากอะไรนักเรียนเอาจากบทร้อยกองนะคะ มาเขียนเป็นร้อยแก้ว ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะสระวรรณยุกต์เครื่องหมายต่างๆนะคะ ถ้ามีหัว ให้เขียนหัวก่อน แล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษร โดยไม่ต้องยกมือนะคะ ไม่ใช่ยกมือขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะสระวรรณยุกต์เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง แล้วก็วางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย นี่คืออะไรนักเรียนหลักเกณฑ์ของเขานั่นเองนะคะนักเรียนก็มาดูตัวอย่างนะคะคุณครูเขียนตัวอย่างการคัดลายมือนะคะบรรทัดบนเนี่ยเป็นการเขียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนักเรียนดูนะคะอันนี้คือคำว่าไม่นะคะสระไอนะคะนักเรียนเวลาตัวเต็มบรรทัดนักเรียนต้องเขียนสระไอให้มันเลินเส้นบนส่วนตัวพยัญชนะให้นักเรียนเขียนเป็นไงคะให้มันอยู่นะคะจากบรรทัดบนนะคะถึงบรรทัดล่างให้มันเต็มนะคะอย่าให้มันขาดเพราะเราเรียกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเวลาเราวางสระนักเรียนดูนะคะอันนี้คืออะไรสระไอส่วนนี้คือวรรณยุกต์เวลานักเรียนวางวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์เนี่ยจะต้องอยู่เส้นหลังของตัวพยัญชนะนักเรียนเห็นไหมคะคุณครูวางสระ วรรณยุกต์เอกให้มันอยู่เส้นหลังของมอม้าพอเวลามันอันนี้เขาเรียกว่าคำอะไรนักเรียนคำ เขาเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำ คำควบกล้ำแท้โทษทีนะคำควบกล้ำแท้กกลคือมันเป็นไงเนี่ยกลนะคะเวลาเราเขียนว่ารูปวรรณยุกต์ต้องอยู่ตรงอะไรเรียนอยู่ค่ะตัวกล้ำที่สองนะคะแล้วก็อยู่เส้นหลังของตัว พยัญชนะเห็นไหมคะคำว่าขึ้นนะคะเวลานักเรียนเขียนสระ ให้มันอยู่อะไรให้มันอยู่ตรงกับตัวพยัญชนะแล้วก็สระอึต้องมาอยู่ตรงอะไรให้มันอยู่ตรงเส้นหลังของ ขอไข่เห็นไหมคะแล้วก็วันตามไปด้วยวรรณยุกต์เวลาเขียนตัวเลขนักเรียนจำไว้นะคะเราเขียนตัวนะคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดตัวเลขนักเรียนจำไว้เลยไม่ใช่เขียนเต็มบรรทัดเราต้องเขียนตัวเลขให้แค่ครึ่งบรรทัดนี่คือวิธีการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดต่อไปเวลานักเรียนคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดครึ่งบรรทัดนักเรียนดูไหมสระนะคะอย่างเช่นสระไอเนี่ยเวลานักเรียนเขียนไม่ให้นักเรียนเขียนเลยขึ้นไปข้างบนต้องอยู่ทำไมนักเรียนอยู่ในช่วงของบรรทัดแล้วก็กะด้วยสายตานักเรียนต้องกะด้วยสายตาให้มันอยู่ครึ่งบรรทัดครั้งแรกๆถ้าเรียนกะไม่ถูกนักเรียนอาจจะใช้วิธีการวัดเอาก็ได้ว่าประมาณเนี้ยนะคะคือประมาณของครึ่งบรรทัดประมาณไหนนะคะอีกอย่างหนึ่งช่องไฟนักเรียนคำว่าช่องไฟคืออะไรช่องไฟคือระยะนะคะระยะระหว่างพยัญชนะนะคะพยัญชนะแต่ละตัวนะคะนักเรียนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าช่องไฟเช่นระหว่างกอไก่กับลอลิงนะคะตรงเนี้ยเราเรียกว่าช่องไฟลอลิงกับออ่างช่องไฟออ่างกับงองูช่องไฟเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลานักเรียนคัดลายมือนะคะ ช่องไฟแต่ละตัวอักษร นักเรียนกะด้วยสายตา ไม่ต้องถึงขนาดต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดนักเรียน เรากะด้วยสายตาได้เลยว่าให้มันเท่าๆกันลูก พอเวลามันเท่าๆกันปุ๊บตัวหนังสือมันจะสวยงาม ถ้าเรากะด้วยสายตาแล้วมันไม่สวยนักเรียน นั่นแหละแสดงว่าเรายังไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการคัดลายมือ เป็นไงบ้างคะนักเรียน วิธีการคัดลายมือเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำการบ้าน การบ้านของครูมี2หน้าคือหน้าที่ 28 กับหน้าที่ 29 หน้าที่ 28 นะคะ มันจะมีเนื้อหาอยู่ในหน้าที่ 27 นักเรียนเอาหน้าที่ 27 เนี่ยไปคัดใส่ลงในหน้า 28 เป็นการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ส่วนหน้าที่ 29 ให้นักเรียนเลือกในบทเรียนที่ผ่านมานะคะ คัดลงไปด้วยการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ